ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะพามาบล็อกโฆษณานะครับที่เด้ง นะครับขึ้นหน้าจอของเรานะครับที่เด้งมาเตือนเราที่เด้งมาหลอกลวงเรานะครับอาจจะรวมไปถึงนะครับข้อความจากมิจฉาชีพนะครับเว็บของมิจฉาชีพที่เขาอาจจะยิงนะครับยิงเข้ามาในมือถือของเรานะครับสำหรับใครนะครับที่ท่องเว็บนะครับเป็นประจำนะครับจะเจออาการประมาณนี้นะครับมือถือของคุณติดไวรัสมือถือของคุณหน่วยความจำใกล้เต็มนะครับกดตรงนี้นะครับกดตรงนี้เลยนะครับเมื่อไหร่ที่เรากดนะครับมันจะนำพาเราไปยังเว็บอีกเว็บหนึ่งก็คือเว็บนอก Google Chrome นั่นเองนะครับเพื่อนๆหลายๆท่านก็อาจจะเคยเจอกันมาแล้วนะครับแต่คลิปนี้นายช่างจนจะพามา ปิดนะครับโฆษณาพวกนี้เว็บไซต์พวกนี้นะครับที่มันหลอกลวงเราให้เรากดเข้าไปนะครับหรือเราอาจจะเผลอกดเข้าไป นั่นเองนะครับก็ป้องกันการโดนแฮ็กมือถือได้ด้วยนะครับทำอย่างไรนะครับอันดับแรกให้เพื่อนๆหยิบมือถือของเพื่อนๆขึ้นมานะครับแล้วกดเข้าไปที่ Google Chrome ของเรา นะครับกดเข้าไปที่ Google Chrome ของเรานะครับเสร็จแล้วให้เพื่อนๆมองไปที่ จุด3จุดนะครับมุมบนขวามือนะครับจุด3จุดมุมบนขวามือนะครับกดเข้าไปที่จุด3จุดนั้นแล้วให้เพื่อนๆมองหาคำว่าการตั้งค่านะครับกดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับเสร็จแล้วให้เพื่อนเลื่อนลงไปนะครับหาคำว่า ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยนะครับความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยนะครับกดเข้าไปนะครับแล้วเพื่อนๆมาที่หัวข้อแรกนะครับคือล้าง ข้อมูลการท่องเว็บนะครับล้างข้อมูลการท่องเว็บนะครับกดเข้าไปที่คำว่าล้างข้อมูลการท่องเว็บนะครับเสร็จแล้วนะครับให้เราเลือกช่วงเวลานะครับตั้งแต่ต้นเห็นไหมครับ ให้เลือกเป็นตั้งแต่ต้นนะครับตั้งแต่ต้นเลยนะครับไม่ใช่ว่า24ชั่วโมงหรือ7วันนะครับให้เลือกเป็น ตั้งแต่ต้นแบบนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับเสร็จแล้วนะครับให้เราทำการติ๊กถูกติ๊กถูกนะครับให้นะครับ ให้เหลือไว้นะครับรหัสผ่านที่บันทึกนะครับเราไม่ต้องติ๊กถูกตรงนี้นะครับเพราะว่าอะไรนะครับเมื่อไหร่ที่เรานะครับเข้ามาใหม่หรือเราได้ล้างรหัสผ่านตรงนี้ไปนะครับเราเข้ามาใหม่ เราจะไม่สามารถเข้าได้นะครับสำหรับเว็บไซต์ไหนที่เรา บันทึกรหัสผ่านไว้นะครับเราก็จะไม่สามารถเข้าได้นะครับเพราะว่ามันจะลบรหัสผ่านออกจากเว็บไซต์ที่เราเคยล็อกอินไว้นะครับเราก็ ทำการเอาติ๊กถูกออกนะครับหรือบางคนนะครับอยากให้ล้าง 100% เลยนะครับเว็บไซต์ไหนเราเคยเข้าแล้วเราไม่อยากจะเข้าอีกแล้วล้างมันให้หมดนะครับก็คือไม่ซีเรียสกับรหัสผ่านนะครับก็ให้เพื่อนๆ ติ๊กถูกให้หมดแบบนี้ได้เช่นเดียวกัน นะครับ แล้วแต่เราว่าเราจะชอบแบบไหนนะครับ เราสะดวกแบบไหนนะครับ เกี่ยวกับรหัสผ่านนะครับถ้ากด ทั้งหมดนะครับ แล้วก็กดล้างข้างล่างนี้ มันก็จะล้างการท่องเว็บให้เราทั้งหมด ล้างข้อมูลการท่องเว็บทั้งหมด แล้วเราก็ back กลับไปนะ back กลับไป แล้วให้เพื่อนๆมาที่ การตั้งค่าเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปที่การตั้งค่าเว็บไซต์นะครับ แล้วเพื่อนๆมาที่คำว่า Pop up และการเปลี่ยนเส้นทางตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ Pop up และการเปลี่ยนเส้นทางนะครับ ของใครที่อนุญาตแบบนี้นะให้ปิดนะครับไม่ปิดเลย ปิดเลยนะครับปุ๊บนะครับปิดเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะบล็อกเว็บไซต์ไม่ให้แสดง Pop up นะครับ ก็คือว่านะครับ เว็บไซต์นะครับ ที่ไม่ใช่มาจาก Google Chrome โดยแท้นะครับ อาจจะเป็นเว็บไซต์เถื่อน เว็บไซต์ที่เป็นอันตรายนะครับ มันจะไม่สามารถแสดงนะครับ เด้งขึ้นมาหน้าจอของเรา ได้อีกนั่นเองนะครับ หมายความว่านะครับมันจะบล็อกเว็บไซต์ของบุคคลที่ 3 นั่นเอง นะครับ ก็ปิดไว้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ back กลับไปนะครับ ต่อมาโฆษณาคำว่าโฆษณานะครับ เลื่อนลงไปหาคำว่าโฆษณาตรงนี้ กดเข้าไปที่คำว่าโฆษณานะครับ ให้เพื่อนๆยกสวิตช์ปิดเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้คำว่าโฆษณานะครับ ให้ยกสวิตช์ปิดนะครับ มันก็จะบล็อกโฆษณานะครับ ในเว็บไซต์ที่แสดงโฆษณาที่อาจจะแทรกหรือทำให้เราเข้าใจผิด โฆษณาพวกนี้ก็จะไม่สามารถเด้งขึ้นมาหน้าจอของเราได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับให้เพื่อนๆมาที่คำว่าคุกกี้ คุกกี้ กดเข้าไปคุกกี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดคำว่า บล็อกคุกกี้ของบุคคลที่3นะครับบล็อกคุกกี้ของบุคคลที่ 3 ตรงนี้ นะครับ แล้วเราก็ back กลับไปนะครับ แล้วเราก็กดออกไปนะครับ แล้วก็กดปัดทิ้งแล้วเราก็กด restart เครื่อง 1 ครั้งนะครับ แล้วเราก็จะกลับเข้ามาใช้งาน Google Chrome ได้อย่างปลอดภัยนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เจอปัญหานะครับ Google Chrome เด้งโฆษณาโฆษณาเด้งหน้าจอบ่อยๆนะครับ ก็ลองทำตามคลิปนี้ของนายช่างจนได้เลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ อย่าลืมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ